อยากเป็นคนรัก ไม่ได้อยากเป็นชู้ ถ้าฉันรู้ ฉันจะรักเธอไหม
อันนี้คือคีย์ที่ถูกต้อง
ของฉันคือไม่รู้และไม่ตั้งใจ
คีย์อะไรก็ไม่อะไรไม่รู้
ก็อยากดูแลให้มากกว่านี้เหลือเกิน แต่กลัวจะเพลินจนเธอทำเกินหน้าที่
ต้อง ขอสั่ง
ให้ฉันรักคนที่มีเจ้าของ หัวชิด
เรียกร้อง
น้องดีได้น้องดีดีได้ไหม
น้องจีจี
เพลงมี
ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรือง พอเข้าในเมือง ชื่อข้าเฟืองเหลืองลือ ผ่าน โลกสุดสวย อันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมีผ่าน
ได้ทุกแก
ภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย
ไทยไม่ใช่ไทย
ใคร
ไทย
มีน้ำใจล้นปริม
สาวนาสั่งแฟน หาก
หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะพี่นะ อย่ามัว
อย่าให้ไปเหอะ
แสงไฟในเมืองมั่งคั่ง อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง
ทุ่มเงินเป็นตัง
แล้วก็ยังไม่ได้ตัว อายของฉัน มือจับสายเปลร้องโอละเฮละหึกกล่อมไปใจนึก ถึงความหลัง
ฉันนั่งร้องไห้ พ่อและแม่ แม่และพ่อ
เรียนต่อมอสอทำปลายฉันทำหน้าอาย
ฉันจำเมโลดี้ไม่ได้นะ
เสียสาวแต่อยู่มอสอ
คือเพลงมันเพอมากจริงๆนะ เชื่อไหมเชื่อไหม
น้อง เอ้ย ฉันจองเพลงนี้ไป
อ๋อ
นี่อะไรอ่ะร้องไงวะ
เดี๋ยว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 คุ้นมาก เอ๊ะ
เสรีลูกสว่างแกคุ้นด้วยเหรอ
คุ้น
แม่ดอกบัวที่อยู่ใน
สา จะบานคอยพาหรือบานคอยเนนเออเนน
ถ้าบานคอยพี่ไว้พรุ่งนี้ตอนเพล
ชีวิตแล้วได้ไหมคนดี แต่ว่าแต่ว่าไอ้นี่ถูกจังไอ้นี่ถูกรู้จักไหมเพลงเนี้ยรอได้ไหมคนดี
เรียก
พี่ได้ไหม แล้วพี่จะให้
กินขนมหมื่นห้า หากเรียกอา ลดมาห้าพัน เรียกลุงเลิกกัน ไม่ให้สักพันแน่นอน
ตกใจหมดเลย ได้ฟังพี่เอ๋ยคำรัก กระตึกกระตักใจเต้นตึกตักตึกตักทีที
อยากฟังจังเลย
ไม่เคยได้
ร้องดี
ฟังสักที
เพลงสงสาร
ฉันก็ลองดี
บ้านแกเรียกร้อง
ร้องให้ชัดหน่อยเถอะฉันขอร้อง
อยากฟังจังเลย ไม่เคย
ไม่เพลงที่จริงมันถ้าถ้าถ้าฟังดีๆอาจจะแบบ
ได้ฟัง อ่ะเดี๋ยวจะลองดีๆ
ฝนธนสุนพี่ฝนพี่ฝน
ตกใจหมดเลย
เออ
ก็ทำเป็นไม่ทำ
พี่เอ่ยคำรัก กระตึกกระกึกกระอักใจเต้นตึกตักตึกตักทีทีอยากฟังจังเลย
ไม่เคยได้ฟังสักทีคบ
กันมานาน นับได้ก็ใกล้สิบปี
เดี๋ยว
ฟัง
ยอมรับประทับหัวใจ
แต่ก่อนแต่ไรหัวใจกล้าแกร่ง ใจเคยเข้มแข็งเหมือนแท่งเหล็กหนา ชายตามตื้อตามจีบเลยมา
ขอร้องเถอะ
แกฉันฟลิปฉันฟลิปฉันไม่เคยนำพา เก็บเอามาสนใจ
บางทีก็เพลงก็เพราะ
สิ้นสุด
สุดกันที ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน
เท่านี้ก็สาแก่ใจ
ก็ลองแบบเบาๆแล้วอะ
ทราบอะไรวะ
เนอะ
ยืมเป็นพี่ชาย
ได้ไหม
ชั่วคราว
มีโชคด้วย
ยืมยืมเป็นพี่ชายได้ไหมชั่วคราว ผู้หญิงตัวเปล่า ยามเศร้าเหมือนหมด
หน
ทางไป เออผ่าน
พี่เป็นคนดี
หมู่บ้านเรานี้กำลังโชคดีมากมายหลายต่อ ลูกตามีเรียนหมอ แล้วลูกปนอก็ได้เป็นกำนัน ต่างคนมีงานกองทุนหมู่บ้านก็กำลังลือลั่น
เศร้าตรงนี้
มีนิทานนมนานกะเล ปูนาคาแกตัวใหญ่ซะไม่มีตืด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 ปูก็งับทันที จะทำยังไงเอาไม้ไล่ตี
ตีก็ตีไม่ถูก ถูกก็ไม่ตั้งใจตี
ทีมากเลยปูมีขามากมาย แต่ทำไมหัวปูมันไม่มี ปูมีตาข้างตัว แต่ทำไมหัวปูมันไม่มี
ไม่ต้องมีดนตรีใช้ตีกะละมัง
สามชาดังๆ ไม่หลวกเวียนบ้านไกล คืนนี้เขามีงานแต่งกันเจ้าสาวคนนั้นเพื่อนฉัน
ใช่ใคร โอ้ยช่าง
มันเธอ
อะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉาใคร แค่แปลกใจที่ไม่ใช่เรา เสียงแห่แต่วงขึ้นมงกองยาว เดี๋ยวทำไมคือการเงิบ
อะไรคือเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
อะไรวะ
เฮ้ยคุ้นมากเดี๋ยวคุ้น คุ้นมากเดี๋ยว เดี๋ยวคุ้นอ่ะ คุ้นอ่ะ เดี๋ยว
นี่เราเล่น เอฟ ซี
เมโลดี้ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวนึกไม่ออกเดี๋ยวแต่คุ้นเนื้อเนื้อเพลงคุ้นมากอ่ะ คุ้นมากอ่ะ สนั่นเวทีโอ้ยคุ้นคุ้นคุ้นโยกซ้ายโยกขวาห้าเครื่องสามชาโอ้
เพลงนี้ป่ะโยกซ้าย โยกขวา เด้งหน้าเด้งหลังกระเดิบกระเดิบ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
คนละเพลงละโอ้ยคุ้นอ่ะ
โหดร้าย
จริงๆทำไมถึงยิง
ขอประโยคนี้ได้ไหม
ยอม
ในห้
ห้อง งหัวใจ น้องเคยให้พี่ค้างแรม รักสอด รักแซม ร่างแรมไม่เหลือเยื่อ
เหมือนเราประสานเสียง
ตาต่อตา ฟันต่อฟัน สู้กันเพราะคุณมาท้าสู้ เคยรักกันหันมาเป็นศัตรู ฉันเองยังไม่รู้เหตุผล
ทำไมคุณถึงมาหัก
ตัดความรัก